สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญยวินมนทิพย์วันนี้จะทำ จะมาส่งงานเรื่องสารละลายนะครับวันนี้จะทำน้ำเป็น โอวัลตินหนึบนะครับ อย่างแรก ใส่โอวัลตินลงไปนะครับ อย่างที่สองใส่นมลงไปครับ นมจืดนะครับ เป็นตัวทำให้โอวัลตินละลายนะครับ และใส่นมข้นลงไปครับ ใช้เป็นนมข้นหวาน ใส่ไปนิดเดียวนะครับ ถ้าใส่เยอะจะหวานมาก และใส่น้ำร้อนนิดนึงนะครับ ถ้ามันเหลวก็ใส่นมข้นได้อีกนิดนึงครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันครับ ต่อไป นำนมเป็นตัวละลายน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งอยู่ในแก้ว และน้ำแข็งเป็นตัวถูกละลายนะครับ ต่อไปใส่ โอวัลตินหนึบที่เราทำลงไปนะครับ นี่นะครับ คือโอวัลตินหนึบ สรุปทั้งหมดสารละลายในวันนี้คือ นมเป็นตัวทำให้น้ำแข็งละลาย และน้ำแข็งเป็นตัวถูกละลายจากนม และ นมละลายโอวัลตินและนำ นมข้นหวานมาละลายโอวัลตินอีกครับเพื่อความ สวัสดีครับ